วันนี้ต้องบอกว่าราคาทองคำฝืนแรงโน้มถ่วง อาจจะด้วยสภาวะและน้ำหนักก็คือเรื่อง geopolitical risk ที่ช่วยทำให้
ค่ะ
เรายังสามารถลอยๆอยู่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม geopolitical risk ตรงนี้มันน้อยลงไปนะครับ หรือ Central Bank รู้สึกว่าซื้อทองพอแล้วในการตุนเป็น reserve เนี่ย แล้ว bond yield มันยังสูงอยู่นะครับ หรือว่าอาจจะยังปรับตัวขึ้นต่อได้เนี่ย ผมว่าราคาทองคำเนี่ยจะเปิด downside risk ในระยะสั้น วันนี้เนี่ยเรามองว่าทองมันก็ขึ้นมาเยอะนะครับ บนภาพทองดอลลาร์หรือว่า ทองบาทก็แล้วแต่ถูกไหมถ้าสมมุติสุดท้ายแล้วเนี่ย FED สามารถที่จะ ทยอยลดดอกเบี้ยได้จริงเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ ในมุมเรื่องของตัวราคาทองคำเนี่ยยังพอมี upside อยู่บ้าง
ที่น่าแปลกใจก็คือจริงๆ คนไทยพอมองเห็นว่ามันเป็น record high แล้วปรากฏว่าเขายัง continue ในการที่จะ buying ต่อนะครับ ก็คือยังซื้อทองต่อ แต่วันนี้เองที่เราเห็นราคาทองคำที่ against บาทเนี่ยเราเห็นถึง 40,000 กว่าเนี่ยเป็นว่าเพราะว่าตัวค่าเงินบาทเองก็อ่อนค่าด้วย เราก็อาจจะเห็นว่า flow พอมันขึ้นปุ๊บ ทำไมไม่มีแรงขาย เพราะว่ามันเป็นจังหวะ sideway ครับ มันมีจังหวะย่อด้วย มันก็เลยอาจจะมีจังหวะที่กลับเข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่งก็เลยจะทำให้volume ค่อนข้าง active
ทองคำเนี่ยช่วงนี้มาแรงเลยทีเดียวขึ้นไม่หยุดเลยค่ะ เป็นเพราะอะไรเป็นปัจจัยบ้างคะเรื่องของ geopolitical risk เรื่องของธนาคารกลางแย่งซื้อตลาดคาดการณ์ Fed rate cuts หรืออะไรบ้างคะ
โอเคครับ ก็ในมุมของตัวการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า 1ทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่เขาไม่ได้ให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยหรือปันผลอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมหนึ่งเนี่ยเวลาเราเปรียบเทียบการปรับตัวขึ้นหรือลงของราคาทองคำเราก็จะไปเทียบกับสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนในรูปปันผลหรือดอกเบี้ยอย่างเช่นตัวพันธบัตรรัฐบาลดูว่า bond yield เนี่ยนะครับมีการเคลื่อนไหวในทิศทางอย่างไร ฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราจะเห็นว่า พอตลาดเริ่มมองว่า FED เองเนี่ยอาจจะมีการลดดอกเบี้ยลงได้เยอะหน่อยนะครับก็จะเห็นว่าตัวราคาทองคำเนี่ยก็สามารถที่จะ ปรับตัวสูงขึ้นได้พอสมควรนะนี่ผมก็เลยเอากราฟนี้มาให้ดูว่าถ้าเราดูจากเส้นสีน้ำเงินเข้มนะครับอันนี้เป็นคาดการณ์ของตลาดว่าในปีนี้ FED จะลดดอกเบี้ยกี่ครั้งเพื่อจะให้ดูได้ง่ายลงเลยเราจะเห็นว่าจังหวะที่ เส้นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยมันมีการปรับตัวลงคือคนยิ่งมองว่า FED จะลดดอกเบี้ยเยอะนะฮะก็เห็นว่าจังหวะนั้นเนี่ยราคาทองคำเองก็มี จังหวะปรับตัวขึ้นเหมือนกันนะครับเป็นการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากช็อตเมื่อตอนช่วงประมาณสักกลางเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัว
ค่ะ
geopolitical risk นะที่มีการสู้รบกันในตะวันออกกลาง อันนั้นก็ช่วย แล้วก็มีเสริมด้วยเรื่อง FED นะครับ แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่ทุกคนได้ดูนะครับ ก็คือจะเห็นว่าพอมาถึงช่วงประมาณต้นปีนะต้นปีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตลาดเริ่มมีการ price out การเร่งหรือรีบลดดอกเบี้ยของ FED ออกไปนะครับ จากเดิมคนมองว่า FED จะลดดอกเบี้ย7 ครั้ง 6 ครั้ง ตอนนี้ก็ทยอยลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาแกว่งตัว sideway เนาะตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงประมาณสักมีนา แต่อยู่ดีๆนะหลังจากมีนาต้นมาเนี่ย ตลาดยังไม่หยุด price out เรื่องของการลดดอกเบี้ย FED เส้นเหลี่ยมเงินเข้มยังปรับตัวสูงขึ้น แต่ราคาทองคำ ทำ new high ถูกไหมฮะ อันนี้เกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนสงสัยนะในมุมของนักวิเคราะห์
ค่ะ
เราก็มองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะมีอยู่ 2 เหตุผลนะครับ มุมมองที่ 1 ก็คือว่าในเชิงของเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการเงินการลดดอกเบี้ยของ FED ตลาดยังมีความเชื่อว่าสุดท้ายในปีนี้ ต่อให้ FED ชะลอการลดดอกเบี้ย มันก็คือการลดดอกเบี้ยในที่สุด แปลว่าราคาทองคำก็ยังพอมีupside ในมุมนั้นนะครับ หรือมองในจุดที่ 2 ถ้าตลาดมีความกังวลเรื่องของแนวโน้มดอกเบี้ย กังวลเรื่องเงินเฟ้อ ตอนนี้ราคาพลังงานปรับตัวสูงขึ้น มี geopolitical risk นะครับซึ่งก็ช่วยราคาทองคำอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยน้ำมันมันก็ขึ้นนะครับ ก็ทำให้เรื่องของตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันมีความน่ากังวลถูกไหมทีนี้ เรานึกภาพตามการว่าถ้าสมมติ FED ปีนี้อาจจะไม่ลดดอกเบี้ยเลยนะครับ นั่นแปลว่าเศรษฐกิจอเมริกาในปีหน้าเนี่ยจะเผชิญความเสี่ยงเรื่องของการชะลอตัวลงเศรษฐกิจที่สูงขึ้นกว่าในปีนี้อีก เพราะดอกเบี้ยมันสูงเป็นเวลานาน นั่นจะทำให้คนเริ่มมองว่าเดี๋ยวปีหน้า FED อาจจะลดดอกเบี้ยได้เร็วแล้วก็แรง นะครับมาตรงนี้มันเลยมีการ price in กลับเข้ามาในเรื่องของตัวราคาทองคำด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการซื้อของ Central Bank นะครับ เราก็ยังเห็นflow การซื้อจากฝั่งของ Central Bank ต่างๆโดยเฉพาะในมุมของ Emerging Market Central Bank นะครับที่ยังซื้อสะสมทองคำนะครับ แล้วก็ยังมี flow ความต้องการทองคำจากฝั่งของคนจีนด้วยนะครับ ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวราคาทองคำเรียกได้ว่า all time high นะฮะ ถ้าจำกันไม่ผิดเราเคยเจอกันเมื่อตอนประมาณสักก่อนวาเลนไทน์นะครับ ประมาณสักวันที่ 12 กุมภาเราก็มาคุยเรื่องทองคำนะตอนนั้นผมยังบอกว่า
ค่ะ
เป้าทองคำที่เรามองเนี่ยประมาณสัก 2,150 ถึง 2,200 นะฮะวันนี้ก็เจอกันมา 2,300 เนาะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าไปต่อได้หรือเปล่าในเรื่องของตัวราคาทองคำที่เป็นดอลลาร์นะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ถามต่อเลยค่ะถ้าเปิดเรื่องราคาที่เราคาดคะเนกันตั้งแต่ไลฟ์ที่แล้วมาแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยค่ะ ก็มองถึงราคาทองคำเนี่ยจะไปได้ถึง 2,600 เหรียญต่อออนซ์ภายในปีนี้เลย อันนี้คุณพูนมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ
โอเคนะครับผมว่าเป็นสิ่งคาดการณ์ที่ดีเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเอ๊ะปัจจัยที่มีผลกับตัวราคาทองคำเนี่ยเราจะแยก factor อะไรยังไงได้บ้างเนาะอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่า1เราประเมินจากเรื่องของแนวโน้มดอกเบี้ย FED ไปแล้วนะครับว่า ถ้าสมมุติ FED มีโอกาสลดดอกเบี้ยได้เนี่ยนะครับ upside ของทองคำเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เหมือนกันแต่ความเสี่ยงคืออะไรความเสี่ยงคือณวันนี้เนี่ยผมว่าตลาดเองเนี่ยยังไม่ได้เห็นภาพชัดเจนมากนักว่า FED จะลดดอกเบี้ยได้จริงหลังจากที่เราเจอภาพตัวเงินเฟ้อเมื่อคืนนะครับว่ามันก็ออกมาสูงกว่าคาดนะเงินเฟ้อมีการ เร่งตัวสูงขึ้นนะครับผมก็เลยทำกราฟให้ดู2ส่วนนะครับเรามาดูทางฝั่งขวามือก่อนนะฮะจะเห็นว่าถ้าเราเทียบของตัวราคาทองคำกับดัชนีค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าจังหวะเนี้ยดอลลาร์เนี่ย dollar index นะมันค่อยๆแข็งค่าขึ้น แต่ราคาทองคำ ยังมีการปรับตัวสูงขึ้นได้อยู่บ้าง นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าโอเคมันอาจจะมีเรื่อง geopolitical risk ช่วย support ไว้เพราะว่า ช่วงเมื่อคืนก็มีข่าวว่า อิหร่านหรือพันธมิตรเนี่ยอาจจะมีการโจมตีอิสราเอลอีกรอบนะเพราะฉะนั้นความขัดแย้งในตะวันออกกลางก็อาจจะแบบร้อนแรงคุกรุ่นมันก็ทำให้คนอยากจะซื้อทองคำเป็น
ค่ะ
safe haven เนี่ยได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ความเสี่ยง geopolitical risk เนี่ยผมมองว่าถ้ามันลดลงนะครับทองคำเริ่มไม่มีปัจจัย support แล้วนะอันนี้คือความเสี่ยงเพราะว่าเทรนด์ดอลลาร์เนี่ยอาจจะมีลักษณะที่แข็งค่าอยู่ได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความเสี่ยงหนึ่งต่อราคาทองคำที่เรามองว่าอาจจะเจอการ correction ก่อนเนี่ยเป็นไปได้นะครับนี่ในมุมของดอลลาร์ก่อนนะฮะถัดมา อย่างที่ผมเรียนไปว่าเราก็จะดูตัวราคาทองคำนะเทียบกับตัว yield นะเพราะเขาเป็นสิ่งที่ไม่ได้ให้ผลตอบแทนอะไรมากในมุมของตัวทองคำนะถือเฉยๆเนี่ยก็คุณไม่ได้อะไรนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเทียบกับ yield ก็ทีนี้เราจะใช้ตัวreal
ค่ะ
yield นะก็คือตัว bond yield 10 ปีสหรัฐลบด้วยตัวเงินเฟ้อนะครับเอาล่ะเราอาจจะบอกว่าโอเควันนี้ตัว เงินเฟ้อสหรัฐมันอาจจะค่อยๆชะลอลงแต่การชะลอตัวลงมันช้าแต่ yield เนี่ยมันขึ้นไปก่อนแล้วนะฮะเพราะว่าคนก็ไปคิดว่าเดี๋ยว FED ก็อาจจะลดดอกเบี้ยได้น้อยอะไรเงี้ย bond yield 10 ปีก็ขึ้นไปตอนนี้ก็ 4.5 4.6 ละนะครับเราจะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยเขาปรับตัวลดลง แต่ราคาทองคำเนี่ยฉีกออกไปเลยขึ้นนะฮะมันเป็นเหมือนสิ่งอะไรที่ถ้าเราใช้ภาษาหนึ่งก็คือกำลังฝืนแรงโน้มถ่วง
ค่ะ
นะฮะมันมีแรงโน้มถ่วงจากตัว real yield อยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่าราคาทองคำฝืนแรงโน้มถ่วงนะครับสิ่งที่ทำให้เขาสามารถฝืนแรงโน้มถ่วงได้เนี่ยนะครับถ้าเรานึกภาพเป็นนักบินอวกาศอยู่ในอวกาศก็อาจจะด้วยสภาวะและน้ำหนักก็คือเรื่อง geopolitical risk ที่ช่วยทำให้
ค่ะ
เรายังสามารถลอยๆอยู่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม geopolitical risk ตรงนี้มันน้อยลงไปนะครับหรือ Central Bank รู้สึกว่าซื้อทองพอแล้วในการตุนเป็น reserve เนี่ย แล้ว bond yield มันยังสูงอยู่นะครับหรือว่าอาจจะยังปรับตัวขึ้นต่อได้เนี่ยผมว่าราคาทองคำเนี่ยจะเปิด downside risk ในระยะสั้นนะฮะนี่ก็จะเป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตามองนะแล้วเราเลยมองว่า ในมุมของผมเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามองว่าทองมันก็ขึ้นมาเยอะนะครับบนภาพทองดอลลาร์หรือว่า ทองบาทก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าบาทก็อ่อนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมีมุมมองที่ค่อนข้างจะ neutral นะฮะอาจจะเน้นว่าต้องเป็น trading ก็คือเล่นเล่นรอบเอารอจังหวะในการที่ถ้าราคาทองคำมี correction เกิดขึ้นจริงนะครับอาจจะรอมาแถวโซนที่เป็น แนวรับนะครับอย่างเช่นโซนเส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน 200 วันบนตัว ราคาทองคำเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็จะอยู่โซนประมาณสัก 2,000 ถึง 2,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยเราก็มองว่าโอเคมันเป็นจุดที่ สามารถที่จะเข้าไปได้ เข้าซื้อได้ถ้าเกิดมี correction เกิดขึ้นจริงนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่เรามองว่าโอเคแนวโน้มการลดดอกเบี้ยมันยังมีความหวังถูกไหมถ้าสมมุติสุดท้ายแล้วเนี่ย FED สามารถที่จะ ทยอยลดดอกเบี้ยได้จริงเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ ในมุมเรื่องของตัวราคาทองคำเนี่ยยังพอมี upside อยู่บ้างนะครับอย่างที่เราให้ดูกราฟกันไปว่าโอเค กราฟก่อนหน้านี้นะฮะในหน้านี้เราจะเห็นว่าเนี่ยตอนนี้คือตลาดเนี่ยเริ่มไม่เชื่อว่า FED จะลดดอกเบี้ยได้ 2 ครั้ง คือตอนนี้ตลาด price in แบบ
ค่ะ
1 ครั้งนิดๆ1ครั้งนิดๆนะฮะโอกาสลด 2 ครั้งประมาณ60%ละกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติมองไปข้างหน้าแล้วตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยมันมีการชะลอตัวลงมากขึ้นนะครับอาจจะเป็นสักช่วงประมาณไตรมาสที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะเรามองว่าโอกาสที่เราจะเห็นการลดดอกเบี้ยจริงจังของ FED เนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ตรงนี้ก็จะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้บ้างนะครับ upside ที่เราประเมินไว้เบื้องต้นเนี่ยน่าจะอยู่แถวประมาณสัก 2,400 ดอลลาร์ต่อออนซ์สำหรับตัวราคาทองคำนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น range ที่ให้ทุกคนเห็นภาพคร่าวๆว่าวันนี้เราอยู่กันแถว 2,300 นะครับความเสี่ยงในการ correction ก็อาจจะลงไปแถว 2,100 หรือ 2,000 นะครับส่วน upside เนี่ยเรามองประมาณสัก 2,400 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในแง่ของ risk reward เนี่ยผมก็เลยจะมองว่า ถ้าเรา follow buy นะวันนี้นะเราไม่ได้ซื้อตั้งแต่ตอนต้นเทรนเนี่ย risk reward อาจจะยังไม่คุ้ม นะแต่ถ้าเราไปซื้อตอน correction เนี่ยเราเลยมองว่า risk reward อาจจะมีความ น่าสนใจมากขึ้นนะครับ
ค่ะในส่วนหนึ่งเนี่ย ขอโทษค่ะในส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะบางคนก็วิเคราะห์ว่าอาจจะด้วยเหตุผลหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่น่าจับตามองก็คือเรื่องของคนเนี่ยแห่เก็งกำไรกันมากขึ้นอาจเป็นตัวช่วยเสริมที่ทำให้ทองคำพุ่งขึ้นแรงตรงนี้มีส่วนด้วยไหมคะคุณพูน
จริงต้องบอกว่าในมุมตรงนี้นะฮะที่เราไปดูข้อมูลมาเนี่ยเราอาจจะเห็นเรื่องของการเก็งกำไรจากฝั่งของ นักลงทุนจีนนะครับก็เริ่มเห็นว่ามันมีค่าความพรีเมียมอย่างหนึ่งนะที่เรารู้สึกว่าตอนนี้มันแสดงให้เห็นว่าตอนนี้คนจีนก็มีการเข้ามาซื้อ ตัวทองคำค่อนข้างจะเยอะนะครับมันก็พอจะอธิบายได้ว่า ทำไมนะครับคือถ้าเรามองในแง่ของความน่าสนใจ asset ของตัวเขาเองเนี่ย มันเป็นการไล่ flow ตั้งแต่ช่วงแรกที่เราเห็นว่า คนจีนเองหมดศรัทธานะในช่วงแรกคือหมดศรัทธากับเรื่องของตัวการฟื้นตัวเศรษฐกิจเนาะ ภาพตลาดหุ้นเราก็จะเห็นว่าเป็นขาลงนะครับเพิ่งจะขึ้นมาไม่นานนี้เพราะฉะนั้นช่วงก่อนหน้าเนี่ยมันมีกระแสหนึ่งที่คนจีนไปลงก็คือตลาดหุ้นญี่ปุ่นจำได้ไหมฮะที่มันจะมีข่าวว่า
ค่ะ
ตัว ETF ดัชนีตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยเทรดกันพรีเมียมมากเมื่อเทียบกับความเป็นจริงนะครับอันนี้ก็คือ flow นักลงทุนจีนเนี่ยไปไล่เข้าซื้อนะครับตรงนี้ถัดมามันก็เลยมาเกิดขึ้นกับสินทรัพย์ที่มีความน่าสนใจเช่นตัวทองคำผมก็มองว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดจาก flow การเก็งกำไรด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่ามันก็มีส่วนบ้างนะครับแต่ถ้าได้มองมุมนึงเนี่ยเงินส่วนนี้อาจจะไม่ได้ใหญ่มากเมื่อเทียบกับเงินของ flow พวกนักทุนสถาบันที่เป็นสไตล์โมเมนตัมนะหรือเราอาจจะเรียกว่า CTA นะครับที่เขาจะเทรดตามเทรนด์พอเราเริ่มเห็นเทรนด์ว่า จังหวะนี้นะฮะจนช่วงเดือนมีนาที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ว่าราคาทองคำมีการ break trend ขึ้นไปเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นจุดที่พวกแนวสาย
ค่ะ
CTA หรือ Trend Following เนี่ยก็จะมีการเพิ่ม position ในการ เข้าไปซื้อทองคำมากขึ้นนะครับ
ค่ะคุณนนท์คะถ้าดู ในประเทศเราเนี่ยค่ะปริมาณการซื้อขายของคนไทยทองคำในช่วงนี้เนี่ยค่ะมันเป็นยังไงบ้างคะคนไทยมีการซื้อขาย ซื้อหรือขายมากกว่ากันคะ
จริงๆผมว่าด้วยราคาที่มันค่อนข้าง fluctuate นะครับมันมีทั้งช่วงจังหวะเวลาที่ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ทำ record high movement ของมันเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันจะเป็น sideway up นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมันจะมี flow ทั้งสองข้างครับแต่ว่าที่น่าแปลกใจก็คือจริงๆคนไทยพอมองเห็นว่ามันเป็น record high แล้วปรากฏว่าเขายัง continue ในการที่จะ buying ต่อนะครับก็คือยังซื้อทองต่อแล้วก็จับจังหวะในการขายน่าจะมองเป็นใน short term trading ครับแล้วก็มีทั้งขาซื้อแล้วก็ขาขายนะปัจจุบันนี้นะครับ จะบอกว่า ราคาทองแล้วก็จำนวน transaction ที่ค่อนข้าง active เนี่ยก็จะเริ่มมาตั้งแต่ประมาณเดือน1แล้วครับแล้วก็ จะเห็น volume ที่ซื้อขายกันค่อนข้างมากเนี่ยตอนช่วงเดือน2แล้วก็เดือน3จนถึงปัจจุบันนี้ครับราคาทองคำเพิ่งทำ record high ในช่วงประมาณเดือน4เนี่ยก็จะยิ่งเห็นว่า Volume ในการทำธุรกรรมเนี่ยยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังไม่หยุดนะครับ จริงๆถ้ามองในการบริหารนะครับ โดยหลักการเนี่ยยิ่งวันนี้ราคาทองคำเนี่ยที่วิ่งไปในทิศทางเดียวกันกับราคาเงินบาทคือปกติเนี่ยเวลาที่ทองคำขึ้นนะครับบาทจะแข็ง แต่วันนี้เองที่เราเห็นราคาทองคำที่ against บาทเนี่ยเราเห็นถึง 40,000 กว่าเนี่ยเป็นว่าเพราะว่าตัวค่าเงินบาทเองก็อ่อนค่าด้วย เหมือนจากที่คุณพูนพูดครับว่าจริงๆตอนต้นปีมาเนี่ยเรามองว่าปีนี้ยังไง FED ก็ cut ดอกเบี้ยแล้ว FED ก็ออกมาสแตมป์แล้วก็พูดว่ายังไงปีนี้ก็ cut แน่ๆซึ่งตอนแรกอ่ะเรามองมากกว่า4ครั้งด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ค่อยๆทยอยลดลงมาจนก่อนที่จะมี ตัวเงินเฟ้อออกมาแล้วก็ตลาดแรงงานมารอบสุดท้ายเนี่ยเขายังมองอยู่ที่ประมาณ4 cut นะครับ ถึงบาง house ก็มอง3 cut แต่พอตัวเลขตลาดแรงงานออกมา support แล้วเงินเฟ้อเองก็มีการปรับตัวสูงขึ้นนิดๆนะครับมันก็เลยทำให้ คนเริ่มทยอยมองว่าเฮ้ยปีนี้อาจจะเหลือแค่2 cut หรือเปล่าหรืออาจจะไม่ cut เลยซึ่งตัวนี้มันจะเป็น benefit กับตัวดอลลาร์ แต่เหมือนที่คุณพูนบอกว่าวันนี้มันยังฝืนแรงโน้มถ่วงอยู่เนื่องจากว่า ตัว จริงๆพอดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยทองก็ต้องอ่อนด้วยแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมี geopolitical risk นะครับมันก็เลยอาจจะเป็นเหตุปัจจัยที่หนุนให้ราคาทองคำเนี่ยยังสูงอยู่ด้วย in terms of dollar นะฮะจะเห็นว่าราคา XAU ดอลลาร์ก็ยังปรับตัวขึ้นบาทเองก็อ่อนด้วยเพราะว่าจริงๆดอลลาร์ก็แข็งแล้วก็นักลงทุนเองก็มองว่าเอ้ยประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจมันก็เดี๋ยวคุณพูนก็อาจจะเสริมนะฮะตรงนี้แล้วอาจจะเล่าให้ฟังต่อว่าเศรษฐกิจบ้านเราเองก็ยังดูไม่ค่อยจะชัดเจนแล้วก็สดใสมากนะ มันก็เลยทำให้คนเนี่ย ก็ยังมีความไม่แน่ใจเกี่ยวกับดอกเบี้ยที่อาจจะถูกกดดันจากฝั่งของรัฐบาลด้วยก็เลยอาจจะมีการเทขายพวกพันธบัตรรัฐบาลออกมาด้วยนะฮะเงินส่วนนี้ก็อาจจะไปพักในดอลลาร์ก่อนซึ่งสุดท้ายแล้ว component ราคาทองคำที่ออกมาเป็นบาทเนี่ยมันประกอบด้วยราคาทั้งทองคำดอลลาร์แล้วก็ราคาดอลลาร์บาททั้งสองตัวนี้มันก็เป็นปัจจัยหนุนที่ทำให้ราคาทองบาทเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างเยอะครับเราก็อาจจะเห็นว่า flow พอมันขึ้นปุ๊บ ทำไมไม่มีแรงขายเพราะว่ามันเป็นจังหวะ sideway ครับมันมีจังหวะย่อด้วยมันก็เลยอาจจะมีจังหวะที่กลับเข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่งก็เลยจะทำให้ volume ค่อนข้าง active เล่ายาวนิดนึงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
มันเป็น scenario แบบนี้จริงๆครับในช่วงนี้ครับ